สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเกมใหม่นะคะของค่าย Pragmatic Play นะคะเอ่อชื่อเกมว่า Eight Golden Dragon Challenge นะคะ ก็คือเกมนี้จะเป็นแนวจีนๆหน่อยนะคะ แล้วก็จะมีโบนัสก็คือว่าเราสามารถซื้อ free spin ได้ หรือว่าจะซื้อแบบซื้อเดิมพันเพื่อที่ว่าจะให้มันมีโอกาสที่จะชนะฟีเจอร์สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวจ่ายนะคะก็จะเป็นตัวมังกรแดงเขียวน้ำเงินนะคะ ที่ว่าเราจะจ่ายแบบต่ำสุดสองตัวนะคะ ก็คือว่าจะจ่ายสัญลักษณ์ทั้งหมดนะคะไปโดยที่จะเป็นซ้ายไปขวานะคะของรอบที่ของรอบนั้นๆ แล้วก็สัญลักษณ์ที่เหลือนะคะ ก็จะจ่ายแบบสามตัวขึ้นไป แล้วก็มังกรทองที่ว่ามีหัวนิดหน่อย มีหัวแล้วก็มีคอนิดหน่อยนะคะ ก็จะเป็น scatter นะคะ ก็จะมาใน reel ที่ หนึ่ง สาม แล้วก็ ห้า นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราเข้าไปสู่รอบ free spin ของเอ่อเกมนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนเป็นเครื่องโบนัสนะคะ เป็นเครื่องสล็อตมินิอะค่ะ แบบอันเล็กๆ แปด อันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็การเล่นก็คือว่าเราก็แค่รอให้มันหมุนนะคะ ว่ามันจะมีตัวมังกรแบบนี้โผล่ขึ้นมา ก็จะแบ่งเป็น สาม ส่วน มันก็จะตัวตัวคูณมันก็คือจะคูณจะคูณเอ่อหนึ่งไปเรื่อยๆ ก็คือว่ามี สาม ส่วนใช่ไหมคะ เราก็จะคูณ หนึ่ง คูณ สอง คูณ สาม ถ้าได้ถ้าได้ สาม ส่วนไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ทีนี้ถ้าเกิดว่าในรอบไหนๆของเอ่อสล็อตมินินะคะ ที่ว่ามันขึ้นมา สาม ตัวเลยเนี่ย มันก็จะได้ตัวคูณอั่งเปาเพิ่มอีกในตอนท้ายนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวิธีการเล่นมันจะเป็นยังไง สำหรับการเล่นปกตินะคะ ก็สามารถกด Turbo Spin หรือว่าแบบเปลี่ยนเปลี่ยนตัวอัตราการแลกอัตราการเดิมพันได้เลยนะคะ ก็คือว่าเราสามารถที่จะเซตได้ทุกอย่าง อันนี้จะเป็นการเล่นรอบธรรมดานะคะ แล้วก็ส่วนตัวนี้เป็นการเพิ่มเงินเดิมพันนะคะ เราสามารถเพิ่มได้เลย ก็เดี๋ยวลองเพิ่มไปสักร้อยยี่สิบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะลองซื้อ free spin ให้ดูว่าฟีเจอร์มันทำงานยังไง ก็จะเป็น scatter โผล่มา สาม ตัว อย่างนี้นะคะ แล้วก็ทีนี้สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือเดี๋ยวเราเข้าไปในรอบสล็อตมินินะคะ ก็จะมีทั้งหมด แปด ช่อง แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบโลมาอย่างเงี้ยค่ะ แบบเป็นตัวมังกร สาม ส่วน เหมือนอย่างรอบนี้นะคะ มันไม่ได้ มันไม่ได้เลย มัน มันไม่ได้สามส่วนอย่างเงี้ยค่ะ รอบอั่งเปาตรงนี้มันก็จะไม่ขึ้น เห็นไหม แต่ว่าถ้าเกิดว่าในช่อง ในช่องหนึ่งในแปดเนี้ยค่ะ เราสามารถเปิดครบ เปิดครบสามช่องเงี้ยค่ะ มันก็จะยังเปิดต่อไป แต่ถ้ามันไม่ครบสามช่อง มันก็จะปิดไปเลย อย่างอันนี้ก็คือปิดไปเหลือสองช่อง มันก็ยังเล่นได้ต่ออีกหนึ่งรอบนะคะ ก็คือจบรอบ Free Spin แล้ว เพราะว่ามันไม่มีตัวที่ว่าจะชนะต่อไปได้ เดี๋ยวลองอีกรอบนะคะว่ามันจะมีโผล่แบบตัวมังกรสามส่วนขึ้นมาหรือเปล่าสำหรับ สำหรับเกมนี้นะคะ ก็คือเหมือนแบบมัน มันก็ถือว่าเป็นเกมที่เหมือนกับเกม เกมเก่าของเราอะค่ะ แต่ว่าตัวนี้มันจะมีฟีเจอร์ ฟีเจอร์นี่ใหม่ขึ้นมา นี่เราได้ เราได้หนึ่ง หนึ่งซองอั่งเปา เราได้รางวัลมาแบบคูณหนึ่งแล้ว ถ้าเกิดว่าได้อีกสาม อีก อีกสามช่องอะค่ะ แต่ละครั้งอะค่ะ มันก็จะเพิ่มมาให้เป็นคูณสอง คูณสาม ไปเรื่อยๆเลย อย่างนี้เราเหลือสองช่องสุดท้ายก็คือมาลุ้นรอบต่อไปว่ามันจะได้หรือเปล่า โอเค เหลือช่องสุดท้าย อย่างฟีเจอร์เนี้ยค่ะ มันก็จะแบบ เอ่อ ทำให้เกมมันสนุกขึ้นนะคะ ก็มีทั้งแบบ เอ่อ สล็อตมินิด้วย แล้วก็มีทั้งอั่งเปาด้วยอย่างเงี้ยค่ะ อย่างอั่งเปารอบนี้มันก็จะขึ้นมาให้เลยว่า ขึ้นสุ่มมาให้เลยเป็นยอดเงินอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะเอามารวมกัน แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เราได้มังกรสามตัวค่ะ เพิ่มมาอีกมันก็จะคูณสองคูณสามไปเรื่อยๆโอเค สำหรับใครที่แบบ เออ อยากทดลองเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สามารถเข้าไปเล่นได้ที่ อ่า เว็บไซต์ pragmatic play dot com นะคะ แล้วก็เข้าไปที่ Product เลือก สล็อต นะคะ แล้วก็เล่นได้เลย มันจะเป็นแบบ เดโม ลองให้เล่นฟรี แล้วก็อย่าลืมนะคะ เรามีคำถามอยู่ข้างล่างด้วยตรง description ว่ามัน ว่า เอ่อ คำถามมันเป็นยังไง แล้วก็อย่าลืมตอบคำถามกันมานะคะ สามารถรับเงินรางวัลได้ เดี๋ยวจะโพสต์คำถามไว้ แล้วก็ เอ่อ สำหรับใครที่สนใจนะคะ เกมนี้เพิ่งเปิดตัวเกมใหม่ใน เอ่อ เว็บดังๆของไทยนะคะ อาจจะมีเข้ามาแล้ว หรือว่าอาจจะมีเข้ามาสักพักหนึ่งแล้ว หรือว่ายังไม่มีนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ของ Pragmatic Play หรือว่า PPslot นะคะ ขอบคุณค่ะ